วิธีการแต่งเส้นคอนะคะ ขั้นแรกค่ะ ให้ปิดเกล็ดไหล่ของแพทเทิร์นชิ้นหน้าก่อน จากนั้นนำไหล่ของแพทเทิร์นชิ้นหลังมาประกอบเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะ เราควรที่จะใช้แพทเทิร์นชิ้นหลังมาทับชิ้นหน้าแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราจะย้ายเส้นเนี่ย เราจะได้ย้ายข้ามมาได้นะคะ แต่ถ้าเกิดของคุณ ถ้าเกิดตรงนี้เป็นหลักของคนไทยอะค่ะนะ ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเอาชิ้นหน้าเนี่ยมาแปะกับชิ้นหลังมากกว่า เพราะว่าเราจะชอบลอกลายของชิ้นหน้าไปไว้ที่ด้านหลังนะคะ แต่ตรงต่างประเทศเนี่ยข้างหลังข้างหน้าของเขาเนี่ยมันจะสูงกว่าข้างหลัง ดังนั้นน่ะเราก็เลยใช้วิธีการเอาข้างหลังมาแปะข้างหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ทำการ วัดค่ะ เราจะวัดจากเส้นข้างคอของชิ้นหลังลงมาก่อนนะคะ ประมาณหนึ่งเซนแบบนี้ จากนั้นก็ตีเส้นชนที่ปลายไหล่ อันนี้ก็จะเป็นเส้นที่เราจะย้ายไปหาชิ้นหน้านะ ตรงนี้นะ นี่เราจะย้ายไปหาชิ้นหน้านะคะ เส้นนี้ จากนั้นเราก็จะทำการแต่งเส้นคอกลมกันนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจาก วัดจากเส้น คอหลังนะ ตรงนี้ลงมาค่ะ ตามเส้น ศูนย์จุดห้า นี้นะคะ ลงมาสองเซน ตีเส้นตั้งฉากมานิดนึงนะ ให้มันไล่ๆออกมาหน่อยนึง ยื่นออกมาสักเซนหนึ่งก็ได้นะคะ มาข้างหน้าก็ทำแบบเดียวกัน ข้างหน้ามันมีเส้นอยู่แล้วเนาะ เราก็จะยื่นตรงนี้ออกมาสักเซนหนึ่งปานๆ มันจะได้ไม่แหลมนะ จากนั้นเราก็จะ ขยายข้างคอกันค่ะ นะ ปกติแล้วเราจะขยายอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซน ถ้าเป็นเสื้อติดๆนะคะ แต่ตัวนี้เราจะแอบปาดนิดนึงนะ เราก็เลยจะขยายอยู่ที่ประมาณ เซนครึ่งนะคะ เซนครึ่ง แล้วก็เอาไม้บรรทัดวัดเลยนะ จากนั้นก็มาร์กไปเซนครึ่ง แบบนี้ ใช้ไม้บรรทัดวางตั้งฉากชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนิดนึงนะคะ แบบนี้นะ ปล่อยให้มันยาวออกมาประมาณสักสองเซนถึงนิ้วหนึ่งก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ช่วงนี้ แล้วเราก็วัดจากตรงเส้นตรงนี้ค่ะ ให้เราออกมาเล็กน้อยนะ ประมาณหนึ่งขีดนิ้วอะค่ะ ก็ได้นะ ขีดนิ้ว ตรงนี้ นิดหนึ่งนะ ตัวนี้เราจะได้เอามาเป็นเส้นสำหรับแต่งข้างคอนะคะ จากนั้นเราก็ ใช้ไม้บรรทัดวางค่ะ แล้วค่อยๆแต่ง นี่นะ ดู ดูแนวของเส้นคอนิดนึงนะคะว่า มันโอเคสวยไหมนะคะ อันนี้ก็ให้มันวิ่งตามมุมนิดนึง อืม จากนั้นก็ มาโค้งเส้นช่วงคอกันบ้าง สังเกตว่าของครูเนี้ยตัวเส้นที่เป็นเส้นสเกลเนี่ยของครูจะให้พยายามวางตั้งฉากนะคะ กับเส้นที่เราขีดเอาไว้นะ มันจะเป็นตัวช่วยในระดับหนึ่งนะคะ ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีเลยนะคะ แบบนี้ เส้นที่เราแต่งมาก็จะเป็นเส้นนี้ มาตัวนี้ก็จะ โค้งมา อันนี้ก็จะไม่แหลมแล้วนะ เพราะว่าตัวนี้เราให้มันจิ้มที่ตรงนี้เนาะ แล้วออกมาดังนั้นมันก็จะมาเป็นทรงโค้งแบบนี้นะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็จัดการลอกค่ะ ลอกเอาเส้นไหล่นะของชิ้นหลังอะค่ะ ไปไว้ที่ข้างหน้านะคะ ทีนี้นะ ก่อนที่เราจะย้ายเส้นคอออกนะคะ ครูก็จะบอกว่าในของคนที่คิดที่จะ ทำเป็นเสื้อแขนกุดอยู่แล้วนะ ให้ทำการแต่งเส้นวงแขนต่อทั้งสภาพนี้เลยนะคะ ก็วัดเลยค่ะ จากปลายแขนเนี้ยริมเนี้ยเข้ามาก่อนเลยสองเซนนะ จะได้ไม่มีปัญหาในภายหลังเวลาแต่งนะคะ อืม แบบนี้ จากนั้นเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็ทำการ วัดจากตรงช่วงนี้ค่ะ ช่วงวงแขนนี้นะ บ่าของเส้นหน้าเนี้ย กินเข้ามาหน่อยนึง กรณีของครูครูก็จะกินเข้ามาประมาณเซนหนึ่งแบบนี้ นะคะ ส่วนข้างหลังเนี่ยครูอาจจะกินเข้ามาสักเซนครึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าด้านหลังเนี่ย เห็นเนื้อหลังมันมากหน่อยก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะคะ มันอาจจะดูผอมลงด้วยซ้ำ แต่ว่าข้างหลังก็เป็นข้างหน้าเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ก็จะกินเข้ามามาประมาณ เซนครึ่งนะคะ จากนั้นก็เอาไม้โค้งมาแต่งค่ะ อันนี้ครูก็จะแต่งคร่าวๆไว้ของชิ้นหน้ากับชิ้นหลังก่อนเลยนะ นี่เราก็ดูหามุมนิดหนึ่ง มันไม่สวยเราก็กลับด้านเอาค่ะ เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วนะ เราก็ จัดการมาร์ก นิดนึงก่อนที่เราจะย้ายไปแต่งแขนกันต่อนะคะ เราก็จะมาร์กตรงนี้ไว้นิดนึงเผื่อได้ใช้เนาะ มา อันนี้เราก็จะไปแต่งชิ้นหน้ากับชิ้นหลังกันต่อนะคะ ตัวนี้เราก็คือสามารถย้ายออกได้แล้วนะ นี่นะคะเส้นใหม่ อันนี้ในคลิปอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าเส้นมันจะค่อนข้างจาง นะ แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะแกะเข็มออก อันนี้คือเส้นใหม่ที่เราจะใช้กันนะพอเราได้แบบนี้แล้วเราก็แกะอันนี้ออก อย่างนี้ตอนนี้เราก็ได้เส้นปลายไหล่ของชิ้นหลังที่มาไว้ข้างหน้าแล้วนะ ส่วน ชิ้นหลังตรงนี้นะคะ เราก็จะมาใช้เส้นนี้เนาะนี่ นะคะ อันนี้ก็จะมาแต่งแขนกันต่อ การคว้านแขนนะคะ ตรงนี้ก็ควรที่จะให้มันควักลงนะครูก็เลยจะให้มันอยู่ที่ตำแหน่งเซนหนึ่งตรงนี้นะคะครูก็จะจุดปะเอาไว้ก่อน พอเดี๋ยวเราจะมีการ ปิดเกล็ด นะเพื่อแต่งวงแขนกันนะ ตรงเส้นนี้มันจะไม่ได้ใช้ แต่ว่าเราทำไว้ก่อนเพื่อที่เอาไว้สำหรับเป็นแนวในการแต่งนะคะ ก็ให้ใช้ไม้บรรทัดนี้นะ แล้วก็วัดจากเส้นบ่านี้ลงมาค่ะ โดยที่เราจะวัดจาก ตำแหน่งเส้นบ่านี้นะ ลงมาสักสองเซนแบบนี้นะคะ แล้วก็วัดย้อนกลับขึ้นไปสักเซนครึ่งสำหรับเป็นเกล็ดวงแขนนะคะ ตัวนี้เป็นเพราะว่ามันเป็นเสื้อแขนกุดนะ ยิ่งมันมีการล้ำเข้ามากอะค่ะ เกล็ดตรงเนี้ยก็เลยจำเป็นที่ต้องปิดถึงเซนครึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดตรงนี้มันเป็นแบบตื้นๆเนี่ยอาจจะปิดตั้งแต่หนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งได้ก็แล้วแต่กรณีไปนะคะ จากนั้นเราก็ตีเส้น เกล็ดมาชนค่ะ ตรงนี้นะ มาเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะ เราก็ทำการปิดเกล็ดนะ เพื่อแต่งวงแขนใหม่นะคะ เราก็จะแต่งให้มาถึงเส้นนี้เลยนะ อันนั้นตัวนี้ก็จะแต่งยาวลงไปนะคะ นี่กูก็จะ นี่เส้นเข้มแล้ว นี่นะ เสร็จแล้วนะคะ การแต่งเส้นวงแขนนะคะ แกะตัวนี้ออกได้เลยนะ เพราะว่าเราจะทำการปิดตรงนี้หายอะค่ะ แพทเทิร์นมันมีโอกาสที่มันจะบวมได้นะคะ เราจะต้องมีการทำตัวช่วยของเขาอะค่ะ ขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ โดยที่เราจะเพิ่มเกล็ด ข้างทรงอะค่ะ เข้ามานะ ตรงส่วนที่เป็นเกล็ดข้างตรงนี้นะ เข้ามาอีกจุดหนึ่งนะคะ โดยที่เราจะใช้ไม้บรรทัดวัดนะ จากเส้นข้างนี้ลงมาประมาณ สามถึงสี่ เซนนะคะ อย่างไอคลิปนี้เนี่ย ครูก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ สาม เซนเนาะ ดูป้านๆหน่อยนะคะ เราตีเส้นเชื่อมมาไว้ แบบนี้ เขาเรียกว่าเป็นการแต่งแพทเทิร์นนะคะ เพื่อเก็บเนื้อตรงช่วงบริเวณใต้ทรงนะคะ ไม่ให้มันเหลือนะ โดยที่เราจะวัดจากเส้นเอวอันนี้นะ ขึ้นมา ประมาณเก้าเซนค่ะ บางคนก็จะใช้วิธีแบ่งครึ่งเอานะ แล้วแต่กรณีนะคะ จากนั้นก็ วัดออกซ้ายขวาข้างละสองมิลนะ สองมิล บางคนก็จะประมาณหนึ่งขีดนิ้ว แล้วแต่เลยนะคะ ว่าคนนั้นมีเนื้อเยอะไหมนะ พอเราแต่งมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะการเอาไม้โค้งอะแต่งค่ะ อันนี้ เราควรที่จะแต่งข้างล่างให้ดูป้านๆนิดหนึ่งก่อนอย่างนี้นะ มันจะได้ไม่ บุบลงไปนะอ่ะ แบบนี้ นะ เมื่อเราบ้าแบบนี้เสร็จปุ๊บเราต่อไปเราก็จะครอปเส้นนี้ออกมานะคะ โดยที่เวลาเราทำตรงส่วนนี้ค่ะ อย่าลืมดูเกล็ดของเอวเรานิดนึงนะคะ ว่ามันเป็นมุมไหมนะคะ ก็แต่งมันให้มันเนียนออกมาสวยนะ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าตัวนี้ที่เป็นชุดเข้ารูปอะค่ะ ใครพบว่าคนใส่มีช่วงนี้เป็นสะโพกเล็กอะค่ะ คือมีหน้าท้องช่วงนี้นะ คุณก็สามารถใช้ไม้โค้งเนี่ยแต่งเพื่อกินเข้าไปได้นะ ตรงนี้ ก็คือกินเข้ามาแอนเข้ามาซ้ายขวานะคะ เพราะว่าไอ้มันเป็นชุดที่ค่อนข้างเข้ารูปดังนั้นเนี่ยก็เลยต้องระวังตรงส่วนนี้หน่อยนะ แต่ถ้าเกิดตัวบล็อกต้นแบบนี้เราก็ไม่ได้ใช้เนาะ ก็จะใช้ประมาณนี้นะ เมื่อเราได้ประมาณนี้แล้วนะ ก็ทำการ copy นะคะ ชิ้นนี้ออกมานะ ให้ไปอยู่อีกฝั่งตรงข้าม โดยที่ที่เราจะทำการกิ้งออกมาเนี่ยนะ เราก็จะกิ้งเส้นทุกเส้นที่เราจะใช้งานนะ เอามาได้แก่ เส้นเกรดสองเส้นนี้ นะ แล้วก็เส้นเกรดนี้ด้วย เกรดตรงนี้ด้วย เกรดตรงนี้ด้วยนะคะ จากนั้นก็เส้นคอค่ะ เส้นไหล่นะ เอาไหล่สองอันเลยก็ได้นะคะ หรือว่าแต่ว่าเส้นที่เป็นไหล่ของชิ้นหลังเนี่ยต้องมีนะคะ จากนั้นก็มาที่วงแขนตัวนี้ ที่เป็นแขนกุดแล้วนี่นะ เพราะว่าเราจะใช้ไปแต่งให้ตัวหนึ่ง แต่ถ้าเกิดของคุณคุณคิดว่าคุณจะเผื่อไว้สำหรับตัวอื่นๆด้วย คุณก็แต่งเส้นนี้ออกมาด้วยก็ได้นะ แต่ว่าเส้นเกล็ดตรงนี้มันจะต้อง ปรับนะคะ เพราะว่า มันใช้ด้วยกันไม่ได้นะ ไม่งั้นปิดตรงนี้มันจะใหญ่ไปนั่นเอง เห็นไหมคะ ตรงนี้มันใหญ่นะ ก็ต้องเอามาหดเล็กลงให้เหลือประมาณเซนเซนครึ่งตรงนี้แทน แล้วก็กรีดเกล็ดใหม่นะคะ จากนั้นก็มาที่ วงแขนตัวนี้ลงมา แนะนำว่าถ้าขีดเส้นสร้างเอาไว้ได้ด้วยก็จะยิ่งดีนะคะ คุณจะได้เช็คด้วยนะ เวลาแบบปรับซ้ายขวานะ แล้วก็มาที่เส้นสะโพก นะ แล้วก็ปลาย ด้านข้างแบบนี้นะคะ ก็ให้กิ้งมาเป็นอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ เพราะว่าเราจะได้เอาไว้ใช้นะคะ ทีนี้เราก็มาแต่งชิ้นหลังกันต่อนะ เวลาทำแพทเทิร์นให้พยายามอยู่ในท่าที่เราถนัดที่สุดนะคะ อ่า มาแล้วเราก็มาทำปะนิดนึงแต่ง บางคนก็จะชอบใช้ไม้โค้งเอานะ แต่ของครูครูจะชอบใช้ มือเนี่ยค่ะ แต่งมากกว่านะ ข้างหลังก็จะป้านๆหน่อยไม่เหมือนข้างหน้านะคะ ทีนี้เราก็จะมาขีดเส้นเกล็ดบ้างเนาะ เกล็ดอันนี้ครูก็จะใช้ สีแดงนะคะแทน ก็เลื่อนออกมาเซนครึ่งเท่ากัน แบบนี้ จากนั้นเราก็แต่งท่าเดียวกันเลยนะ กับ ตัวต้นแบบเมื่อตะกี้นะคะ โดยที่ยังคงเก็บตรงส่วนนี้เอาไว้อยู่เนาะ เซนครึ่งเนี่ยนะ เพราะนั้นเราก็มาลองดู เมื่อตะกี้เราวางไว้บรรทัดท่านี้ถูกไหมคะ อันนี้เราก็มาท่าเดียวกัน แต่งยาวนิดนึง เผื่อเดี๋ยวเราตรงนี้จะมาแต่งสะโพกไม่ให้มันบุบนะคะ จากนั้นเราก็วัดตรงนี้ออกมาค่ะให้เท่ากันเซนครึ่ง อันนี้ก็สองเซนครึ่ง จากนั้นก็ ทำการแต่ง ตรงนี้อย่าลืมครึ่งเซนตรงนี้ด้วย เสร็จแล้วนะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นการอันเสร็จนะของตัวส่วนที่เป็นแพทเทิร์นชิ้นหลังนะคะ ที่เหลือก็จะมาเป็นในส่วนของการ mark ตำแหน่ง เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ในการ เย็บกดระบายลงไปนะคะ